สวัสดียามเย็นนะครับ พอดีกำลังจะมุ่งหน้าไปถ่ายรถไฟที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่กำลังจะกั้นทางนะครับ ก็เลยแวะถ่ายก่อนนะครับ ธรรมดาที่262นะครับหัวหินกรุงเทพนะ ช้าอยู่ประมาณ10กว่านาทีนะครับ 17:33 นาทีนะครับ จุดตัดทางด้านใต้นะครับของราชบุรีนะครับ ครับเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อนะครับไปที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับไปเจอกันที่นั่นนะครับ ครับตอนนี้ขยับมาอยู่ที่สถานีรถไฟราชบุรีแล้วนะครับ ก็ท้องฟ้าก็ใกล้มืดเต็มทีนะครับ จริงๆตามเวลานะครับตอนนี้จะมีขบวนรถด่วนพิเศษที่37และขบวน45นะครับเข้ามาจอดนะครับ แต่เนื่องจากขบวนรถมีความล่าช้านะครับตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ เมื่อกี้มีเสียงประกาศนะครับว่าจะเข้าจอด 18:20 น.นะครับ ถ้ามา 18:20 น.จริงๆนะครับโอ้โหขบวนรถก็ ล่าช้าประมาณ40นาทีเลยนะครับ
ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่45รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีปะดังเบซาผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45นะครับโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ครับ
โอ้ยวันนี้ยุงเยอะมากเลยนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับแล้วก็ประดังเบซานะครับ มานะครับมีแสงไฟมาแล้วครับ QSY นะครับแสงสีขาวนะครับมาแต่ไกลเลยครับ ตรงหน้าสถานีนะครับมี สินค้าวางอยู่เต็มหน้าสถานีเลยนะครับ <laughs> นั่นก็แสดงว่าขบวน 985 ยังไม่มาเลยนะครับ ให้เดาครับน่าจะตามขบวน 37 นะครับแล้วก็ ขบวน 169 นะครับ น่าจะตามหลัง2ขบวนนี้มานะครับ เพราะต้องให้รถ โดยสารไปก่อนนะครับ QSY ครับ 5210 นะครับ นี่คันนี้ไปประดังเบซานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลก และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่45รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีปะดังเบซาครับ
ก็ตู้นอนแอร์2คันหน้านี่นะครับจะเป็นประดังเบซานะครับ ก็ไม่ได้มีสินค้าขึ้นลงนะครับเดี๋ยวก็เตรียมตัวออกเลยนะครับ
ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ ขอไปครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
ย้อนกลับไปบ้านโป่ง เต็มครับเต็มครับ ชั้น3นะตู้นี้ใหม่มืดๆนะครับ เต็มทุกคันเลยครับช่วงนี้ช่วงเดินทางแล้วนะครับใกล้ปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวขบวนหลังนะครับ169ตอนนี้ก็ตามหลังมาติดๆนะครับ ประมาณ10 นาทีนะครับจะมาถึงที่ราชบุรีนะครับ
ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่
น่าจะขบวน 40นะครับ นั่นไง
40 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ
40มาก่อนนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 40 นะครับโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ครับ
เมื่อกี้น่าจะรีกันที่บ้านคูบัวนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา ขบวนรถเที่ยวนี้ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาเดิมนะครับคาดว่าจะถึงสถานีรถไฟราชบุรีเวลาประมาณ
ล่าช้าเพิ่มนะครับ
18:45 น.ครับ
มาถึง 18:35 นาทีนะครับช้าอยู่ประมาณ20 นาทีนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ จริงๆก็ถือว่าช้าน้อยนะครับ วันนี้ทำเวลาค่อนข้างดีนะครับผิดกับรถที่ ออกจากกรุงเทพวันนี้นะครับโอ้โหล่าช้าทุกขบวนเลยนะครับ
ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานียะลา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 นะครับโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ครับ
มีเก้าอี้ใหม่มานะครับ ก็มาใช้งานนะครับที่สถานีนะครับ สักครู่นะครับขบวนรถเร็วที่169นะครับจะเข้าจอดนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ50 นาทีแล้วนะครับ 18:59 นาทีนะครับตอนนี้ขบวนรถเร็วที่169ก็ มาถึงที่ราชบุรีแล้วนะครับ กรุงเทพยะลานะครับ เมื่อกี้เห็นว่าหลีกที่บ้านกล้วยกัน3คันเลยนะครับ169 985แล้วก็40นะครับโอ้โห นี่ครับพอขบวนรถล่าช้านะครับก็จะทำให้ คลาดเคลื่อนกันไปหมดนะครับ บางคันไม่น่าเจอกันก็เจอนะครับ ฮิตาชินะครับ4520นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ก็มีสินค้าขึ้นแค่2ชิ้นนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่
เดี๋ยวที่เหลือก็ไป 985หมดนะครับ
1 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 169รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานียะลาครับ
ก็เห็นที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าไปลงทับสแกกับเขาชุมทองนะครับ ก็ขบวน169จอดนะครับก็เลยเอาสินค้าไปได้นะครับ ช้าอยู่ประมาณ50นาทีนะครับ ยังไม่ออกนะครับ ไม่มีเสียงประกาศไม่มีเสียงวีดเลยนะครับ
ขบวนรถเร็วขบวนที่ 169เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีเพชรบุรีและสถานีชะอำเป็นสถานีต่อไปครับ
เดี๋ยวดูชั้น3ครับเป็นไงบ้างวันนี้ โอ้น่าจะเต็มนะครับดูแล้ว นี่แหละครับช่วงของการเดินทางเลยครับช่วงนี้นะครับอาทิตย์สุดท้ายก่อนปีใหม่นะครับ นะครับเต็มทุกคันนะครับ คลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ